เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ว่าตามเป็นภาษาไทย ขอเสียงดังๆหนุนนะพระธรรม พระสงฆ์ทรงชัย โดยความเลื่อมใส โดยอุปมา เป็นของตน ที่คนทุกคน ที่ ด้วยปรารถนา หยาบคายก็งด พูดคำอำไพ เจรจาปราศัย ไปเกิดมีสุขสันต์ ด้วยจิตตั้งมั่น
เรา มี หลวงปู่ทวดนะคะวัดพระโคเป็นที่สักการะยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวจังหวัดสงขลานะคะคือเรายังมีอีกหนึ่งทะเลคือทะเลหมอก อยู่ที่ อำเภอ
พระมหารัชมังคลาจารย์ ประธานอำนวยการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าได้เห็นได้รับรู้ ถึงความเป็นไปของสังคม ความผันแปรจากธรรมชาติ และอุบัติภัย ประชาชน ย่อมจะอยู่เย็นเป็นสุข เมื่อเป็นไปได้คติประจำโครงการว่ามีศีลมีสุข มีปรองดองอปต มาสานต่อ โดยยกหลักการในข้อแรกคือ
คนที่นี่ที่นั่งอยู่ในที่นี้ก็เชื่อได้ว่าหลายคน จบการศึกษามาก็ด้วยน้ำตาลโตนดนะครับ อาชีพที่สองก็คืออาชีพทำนา หลายครั้งนะครับว่าเขาว่าโยเลยว่า คนดีล่วงทำดาว
มาโกปยังสัมพุทธกาลโสปะโกตุสัพพะ เท
Prsongkhla กล่าวนำคำอาราธนาศีลและสมาทานศีล
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามินาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้าน รักษาศีลห้า และพระเถรานุเถระ ทุกรูปที่เคารพยิ่งทะเลพื้นที่ค่อยๆลาดต่ำลงมาตามแนว ชายฝั่งทิศตะวันออก ยื่นลงสู่ทะเลสาบ ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตร และ นับถือศาสนาอิสลาม และศาสนาอื่นๆประมาณ 24% ของ
การที่เราได้มาพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้ เป็นการร่วมกันสร้างกุศล ส่งเสริมกำลังใจ ของประชาชน และพระสงฆ์ในท้องถิ่น